หัวหน้าเอิ้นแม่มาหยังเกาะ
เอิ้นมานวดครับ ไมเกรนตามัวแล้วเนี่ย
เอ้าคือเป็นได้เป็นดีแท้ไมเกรนยามใดสิหายขาดจักเทื่อ
บ่หายเดะ นกพักผ่อนบ่เพียงพอ นอนบ่อิ่ม มื้อคืนมาแต่งานพ่อวีก็ตีสี่จั่งค่อยได้เข้าห้องนอน
อ๋อ เมื่อคืนนี้ไปยามพ่อวีบ่ค่ะ
แม่นครับ แม่นครับ
คนหลายบ่ทางพู้น
ก็หลายอยู่เดะครับ หน้าเวทีนกว่ากะได้ประมาณเกือบสองพัน
โอ้ไคอยู่
ครับแล้วก็ในไลฟ์สดอีกเป็นพัน
ค่ะ ไคอยู่
แม่น
อั่น ก่อนสิให้นวดนี่ต้องอัดคลิปให้แม่ก่อนจักสามสี่นาที
เอ้าอั่นผู้สิ คนสิเป็นสิตายนี่บ่นวดเลยบ่ครับหรือจั่งใด
สิ สิอัด สิให้อัดรึบ่ให้อัด คันบ่ให้อัดสิเบิกเงินมื้อนี้
โอ้ เอาอัดจักชั่วโมงหนึ่งก็อัดโลดซั้นน่ะ ว่าโลดสิถามหยังก็ถามมาบ่ได้พ้อกันโดน
อั่น บ่ได้อยู่นำกันสองเดือนกว่ากว่านี่คิดฮอดจักเม็ดบ่ว่าซั่นเถาะ คิดฮอดลูกน้อง คิดฮอด
โอ้
ศิลปินบ่ คิดฮอดทุกทุกคนบ่หรือจั่งใด
เว้าตามความจริงเลยเด้อครับ
จ้า
คิดฮอด คิดฮอดอีหลีแบบ คิดฮอดทุกคนเลยจักสิคิดอยู่เดะว่า อั่น คันรวมเข้ามา อั่น เฮ็ดไลฟ์สด อั่น ดรีมไลฟ์คือจั่งพ่อเอ๊ะ คืออ้ายบอยนั่นสิคือบ่น้อ อั่น ลูกน้องสิมาได้บ่ เทิงมันแบบว่าอยู่ซื่อซื่อก็สิมาไลฟ์โลด สิมาเฮ็ดโลดจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ ห่าลางคนก็เฮ็ดงานเฮ็ดหยังไปแล้ว นกก็เลยคิดว่าเฮ็ดจั่งใดดีน้อ แล้วปวดหัวไมเกรนขึ้นมาบัดใดก็คิดพ้อแต่แม่ใหญ่ไฝโลด
พู้น
ปวดหัวขึ้นมา โอ๊ย มาคิดฮอดแม่ใหญ่ไฝ
คิดพ้อแต่ยามปวดหัว
บ่แม่น
ยาม
ยามบ่ปวดหัวน่ะก็คิดฮอด แต่ว่าเวลามันสินึกถึงนั่นแหม สินึกภาพว่าแม่เคยนวดให้แล้วมันก็เซาจั่งซี้นะ ก็ โอ๊ย คันแม่ใหญ่ไฝอยู่ก็สิได้แม่ใหญ่ไฝนวดเนาะ ก็คิดไปอยู่เดะ ก็โอ๊ย
ครับ
มาคิดฮอดแม่แท้น้อ ก็เว้ากันอยู่ยามบ่ปวดก็ดาย ก็ว่าคิดฮอดแม่ใหญ่ไฝ คิดฮอด อั่น เขาอีจงอางแท้น้อว่าซั้น อั่น คิดเปิดเบิ่งตลกแล้วก็ โอ๊ย พากันอยู่จั่งใดน้อซั้นดอก
<laughs>
เขาสิอยู่คือเราบ่น้อ <laughs> คือทุกข์คือยากลำบากแท้ซั้นเดะ พากันอยู่จั่งใดซั้นดอก มิดซีรีอยู่
กำลังใจก็ดีดีเข้าไปในบ้านมื้อนี้มีแต่ผู้ถามหาเด้อ มื้อ มื้อแลงเพิ่นสิเอาของเข้ามาให้
ครับ
เพิ่นฝากบักถั่วฝากอิหยังเข้ามาแล้ว
อืม
มื้อแลงจั่งสิเอาข้าวสารเข้ามาให้ซุมแม่ในบ้าน
ครับ
จักแม่นเพิ่นดีคักซะบ้านนี้
ดี พี่น้องบ้านดอนแคน
ดีคักอีหลีซุมแม่แตะ
ย้าน
แม่ปุก แม่พร เพิ่นกำลังรวบรวมของสิมาให้เฮ็ดสู่ลูกน้องสู่หมอลำกิน
ย้าน ครับ แต่ว่าก็ดีใจนำพ่อกับแม่บ้านดอนแคนอยู่ดอก เพิ่นอยากเบิ่งหมอลำ บัดนี้กำนันนี่ประชุมยกเลิกไปแล้วเดะ
จ้า
ยกเลิกไปแล้วว่า อ่า หา บ่ได้ไปแพร่เงินเนาะ เพิ่นบ่มีเวลาเตรียมงาน เพิ่นเลยสิเลื่อนงานที่มัดจำไว้น่ะไปเป็นฤดูกาลต่อไป วันที่ วันที่สิบสี่เราเลยว่าง บัดเลยมีเจ้าภาพมื้อวานนี้ครับ เขามา เขามาจ้างหมอลำถวายปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมา ซึ่งอยู่บ้านดุงเขาเจ้าเฮ็ดเรื่องแสดงยาก เพราะว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแม่นบ่ครับ คือเขาเจ้าคัดกรองอิหยังอย่างเข้มงวด
จ้า
ก็คือเว้าง่ายว่าสิให้หมอลำไปเล่นอยู่หั้นน่ะโอกาสคือยาก เพิ่นก็เลยจ้างนามวิหคเล่นอยู่บ้านพัก เพิ่นสิเฮ็ดพิธีขึ้นมา
อ๋อ
เพื่อ เพื่อถวายปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาให้เล่นอยู่บ้านพัก
แต่ว่าให้ถวายปู่ถวายย่าแต่ว่าแสดงอยู่นี่
บัดนี้ แม่นแสดงอยู่นี่ให้เล่นสว่าง เพราะว่าเพิ่นขอมาจั่งซั้น แล้วก็ ก็เลยบังเอิญว่านกตั้งใจว่าสิเฮ็ด สิพา หมู่แม่นี่เฮ็ดผ้าป่าไปถวายสร้างศาลาซึ่งเราสร้างไว้แล้วนั่นล่ะ
จ้า ๆ
เราอยากเฮ็ดต่อ
จ้า
บัดปีนี้ก็เลยคิดว่าเออมันผ่านแนวบ่ดีมาหลายแล้วก็เลยอยากแบบว่ารวมใจเรา อ่า ชาวหมอลำนามวิหคครับ เป็นน้ำใจน้ำหนึ่งอันเดียวกันมาเฮ็ดบุญผ้าป่าเฮ็ดบุญใหญ่อยู่บ้านเรา อ่า พระให้พระมาสวดเลี้ยงพระนำ แล้วก็เฮ็ดผ้าป่าแห่ผ้าป่าไปถวายวัดโนนสว่างสามัคคีสร้างศาลาการประเรียน เพิ่นเลยว่าถ้างั้นเอาเป็นวันที่สิบสี่เลย เพิ่นก็สิได้ร่วมเฮ็ดบุญผ้าป่ากับเรานำเลยแล้วก็เล่นหมอลำให้พี่น้องบ้านเราเบิ่งฟรีเลย
อืมสาธุสาธุ จ้า
จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้
เบิ่งฟรีติ
เบิ่งฟรีเลยครับแม่น
อืมจ้า
ก็เลยว่า ถ้าเราไปเล่นอยู่วัดหรือว่าถ้าเราเล่นอยู่โรงเรียนเราก็ต้องอ้อมสังกะสีมีจุดคัดกรองหม้องเดียว มันก็สิสิ้นเปลืองไปอีก เพิ่นบอกว่าอยากให้เล่นอยู่เรือน อยากให้เล่นอยู่นี่แล้วก็ปิดประตูหน้าบ้านแล้วก็ให้เข้าห้องเดียว เพื่อมันสิคัดกรองง่ายขึ้น แต่ว่าอันนี้ก็สิท่าเบิ่งอีกรอบหนึ่งว่ามันสิเป็นไปได้บ่
แม่น
เพราะนกก็อยากให้พี่น้องเบิ่งกว้างกว้างดีดีสถานที่เหมาะเหมาะ แต่ว่าถ้ามันแบบ อ่า พอไปได้มาได้พอมันเล่นได้อยู่ก็เล่นอยู่เรือนเรานี่ล่ะ มันจั่งบ่ยากหม้องอื่น
มันมีทางเข้าทางเดียวพร้อมเนาะ
ตะ แม่นครับ เราก็ปิดเข้ามาอีกนิดหนึ่งก็เฮ็ดปล่องเข้าหั้นให้เจ้าหน้าที่อยู่หั้น แต่แต่ว่าตอนนี้นกก็บ่ทันได้ไปเว้ากับนายอำเภออยู่ดอก แต่ก็สิคิดว่าคงจะบ่มีปัญหาดอกเพราะว่าอำเภออื่นก็เล่นได้หมด
ค่ะ
ไชยวานก็เล่นได้ กุมภาวาก็เล่นได้ กู่แก้วก็คิดว่าน่าจะเล่นได้ครับ แต่ว่าก็ต้องอยู่ในมาตรการคุมเข้มครับแม่ไฝ
ค่ะ มาตรการควบคุมอย่างเข้มเข้มงวด
แม่นพี่น้องบ้านดอนแคนก็เลยสิได้เบิ่งหมอลำนามวิหคอย่างถึงความฝันเพิ่นแล้วล่ะบัดนี้แม่น
ค่ะ เอาสรุปบัดนี้คือพี่น้องเอฟ
ครับ
ซี ทางช่องที่ผ่านมาจากช่องแม่เนาะ คือเพิ่นมีความเป็นห่วงเป็นใยหัวหน้า
ครับแม่
ทุกๆคนนี่ล่ะ เทิงสามหัวหน้านี่ล่ะ
ครับ
เอ่อ อยากได้ยินจากปากผ่านจากหัวหน้านกว่าสองปีแล้วตั้งแต่เราเจอวิกฤต ต้องใช้คำว่าวิกฤตเลย
ครับ
สภาพจิตใจตอนนี้เป็นจั่งใดเข้มแข็งแล้วก็สู้บ่
สภาพจิตใจ
ท้อแท้บ่หรือจั่งใด พี่น้องเพิ่นอยากได้ยิน
สภาพจิตใจ นกนั้น นกเมื่อย นกคือตอนเจอปัญหาปีแรกอะ
จ้า
มัน มันเข้ามา คันสิเปรียบเทียบแล้วมันเข้ามาแบบเราบ่ได้ตั้งตัวแม่ไฝ ปีแรกเดะ
ครับ
ก็ ก็ช็อกไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าปีแรกแบบเบลอเลย เป็นบ่มีสติแหมครับ เป็นแบบจับต้นชนปลายบ่ถูก บ่รู้ว่าสิเอาอันใดก่อน สิเฮ็ดอิหยังก่อนน้อ อ่า แต่ว่าอันดับแรกที่นกเป็นห่วงเลยคือนกเป็นห่วงคนในวงครับ นกเป็นห่วงบุคลากรว่า
บุคลากรลูกน้อง
คือเจ้าของอยู่จั่งใดก็อยู่ได้ แม่นอยู่เรือนกินข้าวบ่ได้ไปไสนกก็อยู่ได้ แต่ว่าขอให้ลูกน้องอยู่ได้ แต่ว่าบัดนี้คิดนำว่าบ่รู้สิเฮ็ดหนทางใดเพื่อให้มันไปต่อได้ นกก็คิดหลายครับแม่ พอมาเจอปีที่สองเหมือนมันซ้ำรอยเก่า มันเลยเป็นแบบว่า เอ้อ มันบ่มี คงบ่มีอิหยังหนักไปหลายกว่านี้แล้วล่ะ ในความรู้สึกของนกก็เลย
แต่แม่ก็งึดว่าลูกน้องของนามวิหคเนี่ย แม่งึดเดะ แม่ใช้คำว่างึด
ครับ
ยอมใจ ยอมใจของลูกน้องหมอลำนามวิหคนี่
ครับ
ปีแรกเจอหนักคักอยู่เดะ เจอหนักคัก ปีที่สองเพิ่มขึ้นบุคลากรเพิ่มขึ้นบักหลาย
ครับ
แล้วก่อนที่แม่สิเข้าบ้านพักนี่แม่คิดว่าคือเงียบแท้คือมิดแท้แม่จอบเบิ่งโพสต์
ครับ
จอบเบิ่งโพสต์ใน LINE กลุ่มเปอะจอบเบิ่งโพสต์ในกลุ่มวิหคแฟมิลี่เวลาครูเบลมาโพสต์คือบ่มีเด็กน้อยเข้ามาคอมเมนต์มันเป็นจั่งใดแม่ถึงได้ฟ้าวมาวันที่ยี่สิบเจ็ดพร้อมเด็กน้อย
ครับ
แม่นี่สิมาก็ได้บ่มาก็ได้แต่แม่อยากมาเห็นว่ามันเป็นจั่งใด
ครับ
พอมาเห็นแล้วก็ชื่นใจไหมคะ
ชื่นใจ
ชื่นใจว่าลูกน้องของหัวหน้านี่คืนมา
ครับ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์มีบางคนที่แบบไปเฮ็ดงานประจำแล้วแต่ว่าก็ก็สิมาอีกอยู่เดะ
ค่ะ เขาเฮ็ดงาน จ้า
ขนาดผู้เฮ็ดงานนี่ก็ยังสิออกจากงานกลับมาอีกว่าต่อไปนกก็ยังดีใจอยู่ว่าโอ้น้องๆคือสิใจรักกับนามวิหคคัก มีเอาใจมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็นี่ล่ะเมื่อยแต่ว่าพอนกเห็นแบบเนี้ย นกเห็นนกเหลียวเห็นพี่น้องหมอลำนามวิหคเหลียวเห็นลูกน้องเหลียวเห็นพ่อเห็นแม่กำลังเฮ็ดการเฮ็ดงานเหมือนจากที่เจ้าของคิดหลายหลายมันเหมือนแบบหัวใจมันชุ่มขึ้นเหมือนมันแบบว่าเห็นแล้วรู้สึกดีรู้สึกอยากสู้ต่อรู้สึกแบบเออเราสิท้อบ่ได้เด้อเพราะว่ามันยังมีอีกหลายชีวิตนกก็เลยด้วยการที่แบบว่าตั้งสติอันดับแรกเลยครับตั้งสติแล้วก็คิดว่าตอนนี้ปัญหาคือหยังปัญหาที่เราเจอโควิดเข้ามาปัญหาคือหยังหลักหลักคือเรื่องเงินจั่งซี้เราก็ต้องหารายได้มาจุนเจือเพราะว่าหยังค่าไฟค่าหยังที่ติดค้างอิหยังต่างต่างมันหลายอย่างแหมแม่
ค่ะ ครับ
คันนกสิมานอนคิดเทื่อละอย่างละอย่างนี่โอ๊ยแม่เอ๊ยแขนอ่อนต้อนแล้วล่ะป่านนี้ <laughs> คือสิเป็นโรคซึมเศร้าคิดสั้นไปแล้วว่าเถาะไปแต่ว่าด้วยความที่คิดว่าชีวิตคนเรามันมันบ่แน่นอนแล้วก็ฟ้ามืดมันก็มืดบ่โดนว่าง่ายง่ายว่าสักมื้อหนึ่งมื้ออื่นมามันก็แจ้งนกคิดว่าสักมื้อหนึ่งมันก็ต้องผ่านมื้อนี้ไปผ่านมื้อแย่แย่ไปเราก็แค่อ่าตั้งสติมุ่งมั่นแล้วก็แก้ไขกับปัญหาที่เราเจอค่อยค่อยแก้ไปแล้วก็ท่าเวลาให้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 เวลาน่ะเยียวยาไปนำครับสักมื้อหนึ่งโควิดมันก็ต้องผ่านไปนกก็คิดจั่งซี้ล่ะแล้วก็คงสิได้ออกงานตามปกติมันเหมือนแบบเราตั้งความฝันไว้ล่ะแม่แล้วสักมื้อหนึ่งมันก็ต้องฮอดจั่งซี้ครับนกก็เลยก็เลยไปได้แล้วก็เห็นหมู่แม่นี่ล่ะมีกำลังใจอย่างน้อยแม่นแม่นบ่ถามข่าวก็รู้ว่าแม่ไฝคิดจั่งใดแม่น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 บ่แม่นบ่ถามข่าวแม่นบ่ได้เว้ากันก็รู้ว่าแม่คิดนกก็คิดในใจว่าแม่ต้องกลับมาอยู่แล้วแม่ก็ต้องฮอดยามมาแม่ก็ต้องมาคือเก่าจั่งซี้แหมนกก็คิดว่าจักนกมีความรู้สึกแบบนั้นอีหลีแล้วก็น้องน้องหลายหลายคนอ่าผู้นั้นผู้นี้ก็ยังถามข่าวหัวหน้ายังแบบอ่าหัวหน้าขาเราสิได้เล่นมื้อใดจั่งซี้บ่บ่แม่นบ่ดีใจเดะเห็นน้องน้องถามจั่งซี้ก็โอ๊ยเขาอยากเล่นเนาะเขาอยากในเราก็ฟ้าวเคลียร์เจ้าภาพเจ้าภาพครับจั่งใดก็เบิ่งให้ผมแหน่เด้อนี่วงอื่นเล่นได้แล้วเนี่ย
แม่น จ้า
วงนั้นวงนี้ก็เล่นได้แล้วเบิ่งให้ผมแหน่ว่าเราเป็นตาเล่นได้บ่คันเล่นบ่ได้อะก็สิได้ไปรับงานอย่างอื่นซั้นดอกสิได้พาเด็กน้อยไปหารับจ็อบลำซิ่งลำหยังไปจั่งซี้นะครับเจ้าภาพเพิ่นก็ฟ้าวเดะบัดนี้ฮ้วยบัดนี้วงอื่นเล่นได้เราก็ต้องได้ล่ะจั่งซี้นะ
จ้า <laughs> เอ้า ใครอยู่หัวหน้าข้อยเป็นหมอลำซิ่งได้พร้อมเนาะเพราะว่าหมอลำซิ่งออกงานได้ก่อนเดะ
ครับ นกคิดคุอย่างอยู่นี่คิดฮอดว่าสิบ่พาหมู่แม่ปิดวงเลยสิพาแบบอยู่จั่งซี้ล่ะ งานมาก็ไปเลย งานมาก็ไปก็ไปก็ไป แล้วเราก็ทยอยเปลี่ยนโชว์ถ่ายทำเรื่อยเรื่อย เปลี่ยนถ่ายโชว์ ถ่ายเวที ถ่ายการแสดงเรื่อยเรื่อยจั่งซี้นะครับแม่ แม่นแต่ว่าที่แน่แน่ก็คือตอนนี้ใจท้อบ่ได้เด็ดขาดครับ
จ้ะเอา สู้แม่นบ่ค่ะเอา
สู้อย่างเดียวครับ
พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะคะ พี่น้องที่รอฟังจากคำเว้าจากปากบอสนกได้ยินแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สู้นะคะ สู้ๆค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณหัวหน้าหลายๆค่ะ แม่ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขออยู่เคียงข้างหัวหน้าไปคือกันก็สิสู้ๆไปคือกันเด้อค่ะเด้อ
ครับ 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 ครับ
จ้า ขอบคุณหัวหน้าหลายๆจ้า
ขอบคุณครับพี่น้องครับ นกกันยิ้มบ่ทันได้ได้เด้อ อย่าว่านกหน้าเข่ง เพราะว่า
<laughs>
บ่ทันได้ตัดไหม อั่น ไปเฮ็ดดังมาใหม่
อันนี้อันนี้เพิ่นอันนี้เพิ่นรู้จักอยู่ดอกเพิ่นถามอยู่ว่าบอสคืออยู่กรุงเทพคือไปเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาอยู่พู้น
ครับ ครับ
ว่าซั้นว่า เอาสู้ๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ